ต่อไปนะคะเป็นเมนูอเมริกาโน่มิ้นท์ค่ะ ซึ่งทางร้านของเรานะคะจะเสิร์ฟแบบแยกชั้นค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำกาแฟ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ไซรัปมิ้นท์ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ วิธีการชงนะคะ เทไซรัปมิ้นท์ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นนะคะเทน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเทน้ำแข็งลงไป เทลงไปให้เต็มเลยนะคะ อ่าไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่กาแฟจากหม้อต้ม Moka Pot ขนาด สอง คัพนะคะ ในปริมาณที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปเลย เติมน้ำแข็งเล็กน้อยค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูอเมริกาโน่มิ้นท์ค่ะ